คลิปนี้ก็พามาดูนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นลูกค้าพิเศษเลยนะครับ ทำกับผมตลอดแล้วก็ อันนี้จะเป็นแบตกราฟีนนะครับ ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เดี๋ยวจะวัดค่า ซี ซี เอ ให้ดูนะครับ ก็เป็นแบบขันน็อตนะครับ ขั้วแบบขันน็อต ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าไอ้เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดเนี่ยเป็นยังไงนะครับ แต่เราจะวัดได้เฉพาะค่า ซี ซี เอ นะครับ แล้วก็ไอ้ตัวไฟ ที่เรา เอ่อที่ว่ามันจะจ่ายแบบ เอ่อมากกว่าปกติหรือเปล่า อันนี้เราไม่สามารถที่จะวัดได้นะครับ แต่ค่า ซี ซี เอ นี่ก็ดูได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ว่ามันจะดีหรือไม่ดีนะครับ นี่ครับ ก็ สิบสอง แอมป์นะครับตัวนี้
ตอนนี้ก็กำลังวัดค่า ซี ซี เอ นะครับ ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี เอ นะครับ ก็ถือว่าสูงนะครับสำหรับ ตัว สิบสอง แอมป์นะครับ ก็ เป็นค่ามาตรฐานนะครับ ถ้าสูงมากก็ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ แต่ว่าจะเป็นแบตที่ เกรดสูงมากๆนะครับ ถึงจะถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็เป็นวิธีใส่นะครับ ใส่ธรรมดา ก็วัดทุกลูกก็ค่าเท่ากันหมดทุกลูกนะครับ ก็ ใครชอบก็จัดได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ ต้องระวังเรื่องแบตปลอมด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้มันมีแบตปลอมระบาดนะครับ เอาแบตที่ว่า ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ แล้วก็เอามา เอ่อ ฟื้นฟูใหม่นะครับ แล้วก็เอามาขายนะครับ เป็นแบตปลอม จากประเทศจีนนะครับ ซึ่งอันนี้ต้องระวังด้วยนะครับ ก็เลือกกันดีๆนะครับ ก่อนจบคลิปนะครับ ผมก็จะเอาภาพมาฝากนะครับ อันนี้ก็เป็นรถที่ลูกค้าเอาไปทำมาจากที่อื่นนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเละนิดนึงนะครับ ส่วนกล่องฟิวส์นะครับ ผมเป็นคนเปลี่ยนให้เองนะครับ เพราะว่า เอ่อ ฟิวส์มันจะโดนน้ำบ่อยนะครับ ส่วนกล่องฟิวส์แบบนั้นมันจะทำให้ป้องกันน้ำได้นะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ เพราะว่าน้ำมันชอบเข้าฟิวส์นะครับ รุ่นนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้เหมือนกันนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบ ก็จัดเลยนะครับ แต่ว่ามันต้องตัดสายไฟแล้วก็บัดกรีสายไฟเป็นสายไฟเส้นใหญ่นะครับ ต้องย้ำ เอ่อ หาอะไรมาย้ำนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะไม่สามารถที่จะ รัดธรรมดาได้นะครับ เพราะว่าไฟมันหลายแอมป์นะครับ ถ้าเกิดว่ามันอาร์คนี่มีไฟนะครับ สี่สิบแปด โวลต์ ยี่สิบ แอมป์นะครับ ก็คือถ้าอาร์คนี่มันมีไฟนะครับ สายไฟเส้นใหญ่ด้วยนะครับ สีแดงต้องระวังนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่ชำนาญนะครับ ก็ เอ่อ ให้ช่างทำดีกว่านะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ